จากนั้นนะฮะไปกันต่อกับเรื่องของสำนักประชาสัมพันธ์ครับท่านผู้ชมจังหวัดหนองคายเนี่ยได้นำสื่อมวลชนศึกษาดูงานนะครับโครงการตามพระราชดำริแล้วก็ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่จังหวัดหนองคายด้วยครับ นายสาโรจน์เลาวิไลนะครับประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายนำสื่อมวลชนและอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรือว่าตัวย่อว่าอปมชนะฮะของจังหวัดหนองคายเนี่ยศึกษาดูงานโครงการตามพระราชดำริและศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ได้แก่โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำทอนะฮะอันเนื่องมาจากพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับที่บ้านห้วยไฮหมู่ที่สิบตำบลพระพุทธบาทอำเภอศรีเชียงใหม่หนองคาย โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะฮะเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีบ้านนาบอนตำบลนางิ้วอำเภอสังคมหนองคายเช่นกันฮะและการศึกษาดูงานนะครับการเลี้ยงไก่ไข่ลดไทยนะครับแบบปล่อยอิสระโดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่นนะครับสำหรับเกษตรกรรายย่อยที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอศรีเชียงใหม่หนองคายครับ ทั้งนี้นะฮะเพื่อการมีส่วนร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระบรมวงศานุวงศ์และนำไปขยายผลประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้นะฮะและนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตประจำวันซึ่งจะนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไปโดยไปศึกษาดูงานเป็นเวลาสองวันหนึ่งคืนนะฮะมีสื่อมวลชนและอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านจังหวัดหนองคายจำนวนสามสิบคนเข้าร่วมโครงการด้วยนะฮะ